บอกได้ยว่ากลายเป็นประเด็นโด่งดังทั่วโลกไปแล้วครับสําหรับกรณีนักกีฬายกน้ำหนักชายไทยของเราครับที่เตรียมรับส้มหล่นชิ้นโตเลยทีเดียวกับการสร้างปริศาสตร์คว้าเหรียญทองให้กับทัพยกน้ําหนักชายไทย เขาจะเป็นคนแรกด้วยนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับรวมไปถึงตอบคำถามสำคัญเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ที่ไทยพิกกับตะละัดจากจบอนันดับที่4ขึ้นมาคว้าเหรียญทองได้ยังไงพร้อมกับตอบข้อสงสัยอีกหนึ่งข้อว่าถ้าเกิดเขาได้รับเหรียญทองจริง จะได้รับเงินย้อนหลังหรือไม่ผมมีคำตอบให้นะครับพร้อมกับพูดถึงฟีดแบ็กจากจีนจีนน่าเสียดายสุดๆนะครับจีนช็อกเลยครับเพราะว่าไทยส้มหลนขนาดนี้เป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด s ัต s ์ r ก b e กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวไมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับด oh, ลายเป็นประเด็นกับสารบัดเหลือจะเชื่อไปแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับข่าวดีล่าสุดของทัพนักกีฬาไทยเราครับคือรายงานออกมาเนี่ยนะนักกีฬาไทยเราอย่างจตุภูมิชินวงครับซึ่งเป็นนักกีฬายกน้ำหนักรุ่น77กิโลกรัมชายนะครับซึ่งได้แข่งขันในโอลิมปิก2016เนี่ยเตรียมจะคว้าเหรียญทอง พอแรกผมงงเลยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวท้าความไล่ไปก่อนนะครับคือรายงานแบบนี้ในโอลิมปิก2016เนี่ยนะครับนักกีฬาไทยของเราอย่างตัวของจตุภูมิชินวงเนี่ยหรือก๊อตเนี่ยเขาลงแข่งขันในรุ่น77กิโลกรัมชายนะครับแล้วในรุ่น77กิโลกรัมชายเนี่ยสุดท้ายแล้วมันมีคำตัดสินออกมาคือรายงานวันนั้นเนี่ยนักกีฬาไทยของเราอะจบอันดับที่4นะครับ เพราะว่าอันดับที่1เนี่ยเป็นนักยกน้ำหนักจากคาซัคสถานอย่างนิยัสไรฮิมอฟนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนตุบเพราะว่าไปตรวจพบว่ามีกิการโดบเกิดขึ้นนะแล้วก็มีการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลกีฬาโลกยาวเลยนะครับจนกระทั่งล่าสุดศาลกีฬาโลกเนี่ยไม่อนุมัตินะครับก็คือยืนคำตัดสินเดิมว่าตัวของนิยัสไรฮิมอฟเนี่ยใช้การโดบก่อนการแข่งขัน จากนั้นเนี่ยลำดับมันขยับขึ้นมาครับนะก็กลายเป็นนักกีฬาจากจีนอย่างลูเสี่ยวจุนนะครับที่จบในอันดับที่สองขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่1แล้วก็นักกีฬาจากอียิปต์อย่างมูฮัมหมัดอิฮาบีก็ได้เลื่อนมาจากอันดับที่3ขึ้นมาอยู่อันดับที่2นะครับแล้วก็ในส่วนของกอตจตุภูมิชินวงเนี่ยนะครับหน้าวิกิยังขึ้นไว้อยู่ว่าเราเนี่ย เลื่อนขึ้นมาจากอันดับที่4มาอยู่อันดับที่3แต่มันยังไม่จบครับคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีรายงานอันนี้อ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของเสยยอดครับคนตรีอินทรัตยอดบางเตยนายกกิติมัา์สมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทยออกมาว่าว่าเตรียมรับข่าวดีเลยนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่ามันกลับตลปัดไปกว่านั้นครับ คือเคสนี้มันมีการยืนยันมาเหมือนกันว่านักยกลำดับที่2นะครับจากอียิปต์ก็ถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นเช่นกันก็เลยทำให้ตัวของก๊อตเนี่ยขยับขึ้นเปอันดับ2แล้วล่าสุดเนี่ยสดสดร้อนๆนะครับน่าจะประมาณสักปีที่แล้วนะครับเรื่องของจีนนักกีฬาอย่างจีนนะครับที่ได้ขยับมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างหลูเสี่ยวจุนเนี่ยก็ ถูกตรวจพบเหมือนกันว่าใช้สารกระตุ้นครับแล้วนาวินาทีนี้เนี่ยทุกเหรียญที่เจ้าตัวเคยได้รับถูกยึดหมดเลยเพราะมีรายงานว่าถูกตรวจว่าเขาใช้สารกระตุ้นนะครับแต่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงยุ่หนุทอนดังนั้นเนี่ยถ้าเรื่องราวทั้งหมดจบสิ้นนะครับเคลียร์ลิ่งชัดๆเนี่ยมันจะทำให้เราครับคุณผู้ชมไทยเราจะ ขึ้นไปคว้าเหรียญทองในการยกน้ำหนักรุ่น77กิโลกร,รัมชายของการแข่งขันโอลิมปิก2016ครับเหลือ <l oses> จะเชื่อเป็นไปได้นะครับแล้วถ้าเกิดเหรียญดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ยจะส่งให้ตัวของก๊อตนะครับกลายเป็นนักยกน้ำหนักชายประวัติศาสตร์คนแรกของวงการเลยนะครับที่สามารถทะลุเข้าไปถึงการคว้าเหรียญทองได้สำเร็จนะ นี่ถือว่าเป็นข่าวที่แบบเหลือจะเชื่อมากๆเลยแล้วก็ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เดี๋ยวรอคอนเฟิร์มอีกแป๊บหนึ่งถ้าเรื่องนี้มีการตัดสินจบแล้วนะครับจตุภูมิชินวงจะเป็นมหาเศรษฐีใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัยถามเข้ามาว่าบิ๊กแชมป์แล้วตัวยนักยกน้ำหนักไทยเนี่ยถ้าเขาเกิดได้รับการการันตีว่าได้เหรียญทองทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วนะครับข้างหน้าเขาโดนแบนไปหมดแล้วเนี่ยจะได้เงินไหม ผมอ้างอิงข้อมูลตามนี้ครับมันเคยมีกรณีนี้นะครับใครจำกันได้กับการแข่งขันโอลิมปิกเมื่อปี2012กรณีนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมอ้างอิงจากโอลิมปิก2012นักกีฬาย,ยกน้ำหนักหญิงอย่างสิริพุทธกุลน,น้อยนะครับที่เธอเนี่ยลงแข่งขันยกน้ำหนักในรุ่น58กิโลกรัมหญิง ตอนนี้นเนี่ยรายงานยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าตัวของสิริพุธเนี่ยจบอันดับที่4ของการแข่งขันนะครับแต่ว่าหลังจากนั้น6ปีเนี่ยนักกีฬาจากยูเคนที่ได้อันดับ3เนี่ยตรวจพบว่าใช้สารต้องห้ามจึงถูกริบเหรียนแล้วก็ขยับทางสิริพุธขึ้นไปเป็นการคว้าเหรียญทองแดงนะครับแต่มันก็มีกรณีช่วงเวลานั้นเนี่ยที่เรียกว่าสิริพุธเองเนี่ยก็โดนกล่าวหา เรื่องของการใช้สารกระตุ้นเหมือนกันเพราะว่ามันมีข่าวยืนยันออกมาว่าเธอเนี่ยถูกแบ็กเมย์นะจากสื่อเยอรมันเลยต่างๆเนี่ยแต่สุดท้ายเธอก็พ้นข้อกล่าวหาแล้วก็กลายมาเป็นว่าจากการขยับขึ้นมาสู่อันดับที่4แล้วขึ้นมารับเหรียญทองแดงในครานั้นสินิพุธก็ได้รับเงินอัดฉีกย้อนหลัง4.8ล้านบาทเหมือนกัน คราวนี้ย้อนกลับมาสู่เคสปัจจุบันหลายคนสงสัยว่าคราวนี้เนี่ยกองทุนพัฒน,นาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยจะต้องจ่ายให้กับทางจตุภูมิชินวงหรือไม่ถ้าเคสนี้จบเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับจตุภูมิไม่มีข้อกล่าวหาเรื่องของการใช้สารกระตุน้นแล้วข้างบน,นไปกันหมดแล้วเนี่ยจะกลายเป็นว่าเขาจะได้รับเงินอัดฉีดอ้างอิงตามข้อมูลณนละีโอเกม2016 เจ้าตัวจะได้รับเงินอัดฉีดเหรียญทอง10ล้านบาทนะครับถือว่าเป็นจํานวนที่เยอะมากนะเหลือจะเชื่อแล้วกินเวลามาหลายปีเหมือนกันนะตั้งแต่ปี2016จนนับปัจจุบัน2024แล้วแต่ต้องเล่ากันแบบนี้นะครับมันก็มีค่าเสียโอักาสเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดตัวของก๊อตจตุภูมิเนี่ยได้เหรียญทองในพ่วงเวลานั้นเลยเนี่ยโอ้โหตอนนั้นเขารับเงินอัดฉีดกันเนี่ยเยอะมากนะครับทะลุหลัก20ล้านแต่ไม่เป็นไรเอาตอนนี้ก่อนเพราะว่าก๊อ จะกลายกําลังจะกลายเป็นนักกีฬาเหรียญทองยกน้าหนักบริษาต์เขาได้เงินแน่ๆถ้าเคสนี้ผ่านนะครับแล้วนี่จะกลายเป็นส้มหล่นปริชาต์อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยทีเดียวผมเองเนี่ยผมตกใจกับข่าวนี้มากนะต้องยอมรับว่าเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะเราเพิ่งจะดีใจกับนักกีฬายกน้ำหนักชายของเราที่เพิ่งสร้างประวิชาต์คว้า2เหรียญเงินในโอลิมปิกที่ปารีส2024่แต่ก็อย่างที่บอกครับเอฟเฟกหนึ่งที่น่าสนใจก็คงหนีไม่พ้นจีนเนาะจีนเนี่ย กับเคสที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยก็หมาบไปแล้วนะสำหรับกรณีนักยกอย่างหลูเสียวจุนนะครับที่พอพอโดนจับได้ว่าใช้สารกระตุ้นไม่ต่างจากนิยาร์ราฮิมอฟหรือนักกีฬาอย่างโมฮัมหมัดอิฮาบีนะแต่ว่าพอมันเจอเคสแบบนี้นะครับมันก็อาจจะรู้สึกเซ็งเหมือนกันว่าตอนแรกเหมือนจะได้อยู่แล้วนะครับแต่จริงๆอ่ะหลูเซียวจุนเนี่ย ถือว่าเป็นนักยกน้ำหนักระดับตํานานของจีนเลยนะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยพึ่งจะมาเสียสุนัขในช่วงหลังที่ผ่านมาจีนเองเสียได้นะครับผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ผ่านในเรื่องของสารกระตุ้นเองก็โดนสาบยับเหมือนกันนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยถ้าคุณผู้ชมติดตามดีๆนะครับจีนในยกน้าหนักเก่งมากแทบจะกว่าทุกเหรียญเลยมั้งนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าผมก็อ่านอยู่ว่าทางฝั่งจีเนี่ยเออคอมเมนต์เขาบอกชัดเจนว่านักกีฬาจีเนี่ย ช่วงหลังๆก็มีผลงานหล่นไปเพราะว่าเรื่องยาเรื่องอะไรเยอะนะอะไรทำนองเนี้ยแต่นี่เป็นเคสเก่าไงครับคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเคสนี้น่าสนใจยืนยันคอนเฟิร์มกับคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนนะทั้งหมดทั้งมวลวันประวัติศาสตร์เนี่ยต้องรอจนกว่านะครับเรื่องที่ยื่นไปต่อศาลกีฬาโลกจะตัดสินนะครับแล้วก็ตัวผู้ที่เกี่ยวข้องจะตัดสินออกมายังไงซึ่งอันนี้ เดี๋ยวรอประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับแต่ข่าวนี้น่าตื่นเต้นน่าจะเป็นอีกหน้หนาประวัติศาสตร์ใหม่ไปในทันทีเพราะอย่าลืมว่าถ้าเกิดทัพนักกีฬาไทยของเราเนี่ยได้เหรียญทองเพิ่มไปอีกเนี่ยจะกลายเป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ทันทีนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยนะทัพนักกีฬาไทยของเราโดยเฉพาะในการแข่งขันโอลิมปิกเนี่ยทำเหรียญไปแล้ว11เหรียญทอง11เหรียญเงินกับ19เเหรียญทองแดง แล้วมันก็จะส่งผลให้การแข่งขันที่ริโอเกมนะครับในกรณีถ้าผ่านเรื่องนี้เราจะคว้าเหรียญทองเพิ่มเป็น3เหรียญจากเดิมที่คว้าได้2เหรียญในปีดังกล่าวนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทำผลงานโคตรจัดจ้านของจริงนะครับมารอดูผลกันนะผมตอบให้อย่างชัดเจนแล้วนะว่า ถ้าได้เหรียญทองจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัวของก๊อตนะครับแน่ๆคือได้เกียรติประวัติเป็นนักกีฬาชายที่คว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทัพนักกีฬายกน้ำหนักชายในโอลิมปิกนะครับแน่ๆเขาจะต้องได้รับเงินอัดฉีดย้อนหลังจากกอการกีฬาแห่งประเทศไทยกองคุณพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับอย่างต่ำสิบล้านนะครับไม่นับรวงสปอนเซอร์ถ้าสปอนเซอร์จะให้แต่ต้องบอกว่าเสียโอกาสมากว่าวตอนนั้นเนี่ยโอ้ตอนปี2016เนี่ยนะครับ ทั้งในส่วนของโสตานะครับแล้วก็สุกัญญาเนี่ยโหรับรวยเละเลยนะตอนนั้นอะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้มันเป็นเคสจ้อนหลัง10ล้านนี่ก็ถือวป็โบนัสก้อนโตเลยทีเดียวคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ